มาทำเขย่าไก่บ้านกับวัตถุดิบสดๆรอบสวนกันครับดูฮะไก่แบบน่ารักมาก <laughs> อ่ะขั้นตอนแรกเลยนะครับมาเอาข่าก่อนนี่ ข่าสำหรับ ตำพริกแกงนะวันนี้เราจะใช้ตำพริกแกงแบบสดๆนี่ <laughs> ใหญ่ๆ อืม บอกดีๆฮะ ไป ต่อไปเอาตะไคร้นะตะไคร้หรือหัวขี้ไคลนั่นเอง <laughs> สดๆเลย สดๆขากอเลย ตามตำราครับ ใบมะกรูดนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตามตำราเลยครับทุกคน นี่ ใส่เยอะๆจะได้หอมๆเครื่องเทศของเรา ไป พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม หมากพริกสดๆคาต้นนี่ ดกมากพริกต้นนี้แบบโอ้ยทุกคลิป <laughs> ทุกคลิปทุกครั้ง ใส่พริก ใส่พริกดิบด้วยนะฮะพริกสดๆด้วยจะได้แบบหอมๆนี่ใส่เยอะๆไปเลยเผ็ดจี๊ดจ๊าด
เข้าบ้าน ไปเข้า
อ้าวจากนั้นตำนี่ตำให้ละเอียดแหลกๆเลยฮะ หลังจากพริกแกงแหลกแล้วเรามาสับไก่กันครับทุกคนนี่นี่ แบ่งก่อนแบ่งสัดแบ่งส่วนก่อนทุกคน นี่ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะฮะ นี่ ตับไตไส้พุง เอาออก ปีก หลังจากนั้นนี่นำหม้อมาค้างเลย ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ใส่พริกแกงลงไปนี่โอ้ย หอมมากหืมฟงฝุ่นเลยวู้เต็มหน้า คนนี่คนเลเลย เตาของเราก็ใกล้จะมรณภาพแล้วนะฮะทุกคนดูเมื่อกี้ล่วงแตกเลย <laughs> ประกอบขึ้นใหม่ <coughs> พริกแกงหอมแล้วใส่ไก่ลงไปเลยครับทุกคนนี่ เกือบไหม้ <laughs> หอมมาก จากนั้นปรุงเครื่องด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว ผงชูรส ผงปรุงรสนิดนึง น้ำมันหอยใส่ลงไป น้ำตาลทราย ทีเด็ดเลยนะครับนี่ใส่น้ำล้างครกลงไป อ้าวหลังจากที่ไก่ใกล้จะสุกแล้วนะครับเรามาเขย่าก่อนเลยทุกคน นี่ นี่ตามสูตรครับผม นี่เขย่าไก่ <laughs> ผ่านไปพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เขย่าอีกสักทีหนึ่ง นี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปใส่กะเพรากันครับ เราต้องเอาไก่ไปใส่กะเพรานะฮะ <laughs> ลำบากมาก <laughs> เตาก็จะแตก <laughs> มา เก็บกะเพรากันก่อน ใส่เลย เขย่าอีกสักหนึ่งทีนะฮะ เป็นอันเสร็จสิ้น เทเลยครับ โอ้โห ดูทุกคน โอ้โห โอ้โห น่ากินมาก โอ้ย มาครับเพื่อนๆ กินข้าวกัน เขย่าไก่ นี่ สูตรนครไทย สุดยอดเลย น่ากินมาก อืม เสียดายน้ำหกไปแล้ว น้ำหกไปเยอะเลย อืม เปื่อยมาก อืม อืม โอ้โห เผ็ดเปื่อยเลย ที่จัด กับหมักพริก <laughs> เมื่อกี้รวม อืม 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 พอดีฝนก็จะตก ฟ้าก็จะมืด ไก่ ไก่ไก่ อืม ลูกโดดหน่อย พริกสดๆคาต้น <coughs> ปีก ข้อปีก <coughs> เกือบสมัคร <laughs> บอกเลยสูตรนี้อร่อยมาก อืม ยิ่งกินกับผักสดๆพริกสดๆนะ จี๊ดจ๊าด <laughs> ถ้ากินหมดนี่ตากล้องจะ น้ำตาไหลไหมเนี่ย หมักพริกสดๆคาต้น โอ้ สุดยอด หาเด็ดๆก่อน นี่หนังเด็ดๆยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบีบ้านะฮะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ไปนะฮะ มีความสนุกสนานสนานนะฮะความสนุกสนานและก็ ซ่อนเร้นกับความ หิวโหยนะฮะ <laughs> ใครที่ดูตอนดึกๆก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อืม อืมดู เพื่อนๆ ไก่บวกกันหนัง อืม อ่ะโอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะตากล้องเครื่องแล้ว <laughs> โอเคครับผม เต็มเครื่อง